เฮ็ดอยู่พี่น้องเก็บเห็ดอยู่โบนพญาเก็บเห็ดกับน้องชาย
อืม
เฮ็ดหยังอะนะ
เฮ็ดก่อพี่น้อง
แม่นแต่เฮ็ดก่อ
เอาเฮ็ดก่อแล้วนี่นะ
โอ้มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเก็บเห็ดนำกันเด้อ
โอ้ยเหยียบหมุนหมดแล้วนะเบิ่งเลยกว่า
โอ้มันมีขากล้องป้าดเห็ดพี่น้องโพดโพโพดโพเห็ดนะ
นี่ใช่
เก็บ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 พี่ก็เห็ดป้าดโธ่ท่านผู้ชม
แค่ทางเลย
น้องหาเหยียบเห็ดเพิ่นเพิ่นเก็บเห็ดโอ้เบิ่งนี่คือเห็ดน้ำหมากเนาะเห็ดออกพี่น้องเห็ดออกมีขากล่องเตียงเก็บน้ำอยู่ขากล่องบ่มีพี่พี่พี่ป๊าดสองดอกสามดอกเอ้ยเอ้ยพี่น้องพี่น้องเห็ดเน่าพี่น้องเห็ดเน่าป๊าดโธ่น้องใบย่างเนาะไปเอามาพอแกงหย่อนได้นี่นี่สิพอแกงนั่น
เหยียบหมุนมัน
นั่นก็แม่นบ่นะโอ้ออกอยู่หัวหน้าพี่น้องหัวหน้าเขาเองไปย่างกุกย่างคนไฟบัก
ฮะ
นี่
สิบักสิได้ก็ยังคือเก่าก็บัก
ก็จอมัน
เจาะเอาน้ำมันย่างซื่อๆก็บัก
เฮ็ดเฮือนได้เป็นอะไรลังบ่ได้นี่เด้ดอกว้าย
ฮะ
เฮ็ดพี่น้องเฮ็ด
เนี่ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใส่อ๋อเถอะอยู่หมองเดียวหมองละดอกสี่ดอกห้าดอกเนี่ยสิพอแกงอะดิสิพอแล้วเพศละดินี่เอาเสียมมาเปิดหาครับอืมมันออกแล้วนี่ก็ออกเนาะเฮ็ดหญ้าเฮ็ดอันนี้เนาะธรรมชาติหมุนนะเหยียบหมุน อืมเฒ่าแล้วโอ้มันเบิดเลยท่านผู้ชมยังดอกน้อยนี่เก็บไปเก็บมาพอแกงเด้ท่านผู้ชมมีตะกี้อยู่ชังนี่บ่แล้วเพนย้อนเด้นี่เล่นดอกอืมอืมนอนนาอยู่นอนนาอีหวาเนาะกกย่างคือกันมันบ่แม่นเสียมเขี่ยมีบ่เอาเสียมหมอนี่เสียมที่เขี่ยอื้อแดดก็แดดเฮาก็ขึ้นแต่หน้านาหน้านาก็มาหาเฮียมาหากินเด้ดอกหนึ่งเด้เพิ่นน่ะอื้อน้อยอืมหมอนี่เขี่ยหาคือกบเขียดหน่อย
กำลังไข่
มื้ออื่นนี่พอดีเอาเสียมมานะเฮ้ยมาเขี่ยมือเออขี้เข็บจึงเบิ่งคักอืม